ล้วงความลับกับพี่น้ำหนึ่งนะคะทุกคน มีแต่เรื่องก้นด้วยนะรู้สึกอะหน้าตาดีกับลีลาเด็ดเลือกอะไร
เซ็กซี่
เซ็กซี่พี่น้ำหนึ่งเซ็กซี่บ้างแล้วแหละ สวัสดีค่ะบีเบลค่ะ
อาจุมาค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กับพี่น้ำหนึ่งนั่นเองนะคะทุกคน วันนี้
เจอครั้งใหม่เบลเป็นแอเรียลไปแล้วนะคะทุกคนตอนนี้
เจอผม แป๊บเดียวเองนะจริงๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาถ่ายคลิปล้วงความลับกับพี่น้ำหนึ่งนะคะทุกคน
แอบกลัวแล้วอะทุกคน น่ากลัวเขาถามอะไรไม่รู้ว่าลวงลับด้วย
ล้วงความลับนะคะของพี่น้ำหนึ่งนะคะ ทุกคน อันนี้คือจริงๆเราต้องเขียนกันคนละ10คำถามนะคะ แล้วก็สุ่มจับแล้วก็ตอบคำถาม แต่พี่ทัชชี่เอาไปเขียน
ใช่แล้วทุกคนตอนนี้ลุ้นมากว่าคำถามของเรานะคะ จะเป็นคำถามประหลาดขนาดไหน
จริงคือตอนนี้เราสองคนไม่รู้เรื่องอะไรแล้วสักคนเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามารอดูคำถามกันดีกว่า
ใช่แต่พี่ทัชเอาไปเขียนแล้วเดี๋ยวเราก็มาสุ่มจับ อันนี้น่าตื่นเต้นกว่าเราเขียนเองอีกนะ
จริง
เป็น EP แรกที่เราสองคนไม่ได้เขียนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะมีคำถามอะไรกันบ้างเขากำลังคิดอย่างจริงจังอยู่นะคิดอย่างจริงจัง เครียดจัง
1 hour later.
กลัว
พี่ทัชพร้อมแล้วนะคะ
ยังไงต้องให้จับเหรอหรือว่า
ไม่ต้องพับ
อ๋อต้องพับเหรอ
พับอีก
เอามาใช้แรงงานชัดๆเร็ว
เฮ้ยมีขวดโหลเหรอ จริงๆเราเตรียมกระเป๋ามานะ
อ๋อ
กระเป๋าแบ็คพิง
โอเค
สุ่มจะมายืมหมดก็จะดูเกรงใจขึ้นไป <laughs> ก็เลยเตรียมมา ไปถูกกันใครแพ้เริ่มก่อน
มา
เฮ้ยเราจะไม่มีบทลงโทษหรอ
ปกติเบลลงโทษไง
ก็กินพริกกินอะไรผิด
เอามาเบลมา
ไม่มี
เบล
เลือกบทลงโทษมา
ตบหน้า
ตบหน้าโอ้ผู้หญิงตบกัน
แล้วก็พี่น้องตบกันนะคะคลิปนี้รู้แล้วแพ้โดนหอมแก้ม
เบลเขินแน่เขินแน่
ใครเป็นคนโดนดีวะคือคนที่ไม่ตอบต้องโดนหอมหรือคนตอบต้องเป็นคนหอม
คนไม่ตอบไม่หอมทุกคน
บทลงโทษน่ารัก ปล่อยอยู่กัน ใครจะได้เล่นก่อน เราเหมือนกันหมด
ใจต้องกันไหมป้า
เอาไป
อะไรวะเนี่ย เตรียมมาปะเนี่ย
ทำไมมันไม่มีใครชนะ
เตรียมกันมาเลย
โอเค ทำไมไม่มีคนแพ้เราอาจจะเป็นพี่น้องกันจริงๆก็ได้นะ เอามา
เออ
เบลเริ่มก่อน ตลกอ่ะ รักพ่อหรือแม่มากกว่ากัน
โอ้โหคำถามนี้
โอ้โห คำถามลำบากใจ
ไม่ตอนเด็กต้องมีไงใช่ไหมว่าตอน
สร้างสงคราม
อ๋อ
เด็กๆเราต้องเป็นอย่างเงี้ยแหละบอกเฮ้ยรักพ่อมากกว่ารักแม่มากกว่า
ถ้าตอนอนุบาลรักแม่มากกว่าประถมรักพ่อมากกว่าแล้วก็มัธยมมารักแม่มากกว่าตอนนี้รักเท่ากัน
อ๋อตอบดีตอบดีตอบดีตอบไม่สร้างสงครามนะคะ
เออใช่ต่อไปตั้งสงคราม
ทำไมตอนรักแม่มากกว่า
เพราะว่าตอนอนุบาลพ่อไม่ยอมมางานโรงเรียนแม่มาส่งที่โรงเรียน
เครียดเนี่ย
อ๋อ
ช่วงอนุบาลแล้วก็ช่วงประถมพ่อไปส่งที่โรงเรียน
อ๋อจะรักคนที่ไปส่งที่โรงเรียน
ใช่ แล้วคนที่แบบใช้เวลาร่วมกันเยอะมากกว่า
อืม อื
เออใช่
ม
ก็เหมือนเวลาเราแบบหาแฟนเนี่ยต้องใส่ใจต้องเลือกคนที่เขา
เนี่ยเราวกเรื่องแฟนแล้วเราวกเรื่องแฟนแล้ว
ตื่นเต้นอะอยากรู้ด้วยดิ
เคยเห็นผีไหม ทุกคนเขาเห็นผีอยู่เมื่อวาน
เมื่อวานใช่ไหม
เอาล้างหน้าเหรอ
อะไรไม่ใช่ ก็เคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่งทุกคนตอนที่ไปฟินแลนด์นะคะฟินแลนด์กับทัศมีคลิปด้วยแบบว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่แบบทัศอะมันเป็นแบบว่าไปท้า
อ๋อ
แบบว่าไม่กลัวหรอกแบบฟังภาษาไทยไม่ผีฟังภาษาไทยไม่ออกหรอกนั่นแหละทุกคนเจอเลยค่ะ
ไม่เอา จริงเหรอหน้าตายังไงอะหน้าตายังไง
เป็นเงาดำๆขุดเหมือนอยู่ตรงต้นไม้
โอ้
แต่ทัศอะเจอเป็นแบบไอ้นี่เลยทุกคนเด็กผู้หญิงเลยอะค่ะแบบแล้วก็มีเหมือนดำๆแหละมาจากตาค่ะทัศ
จริงเหรอเหมือนในหนังเลยอะ
ใช่น่ากลัวมาก
กลัว
ใช่บอกเลยนะคะว่าอย่าไปท้าทุกคนเขาฟังออกจริงๆ
เขาฟังจากเจตนาไม่ได้ฟังที่ภาษาใช่ไหม
<laughs> เคยล้วงคอลดน้ำหนักไหม
อ่า
ในชีวิตเขาทุกคนไม่เคยล้วงคอเพื่อลดน้ำหนักสักครั้งเลยแล้วเบลอะ
ไม่เคยเบลไม่เคยล้วงคอลดน้ำหนักเลยทุกคนแต่ว่าเบลเป็นคนกินเยอะมากแล้วก็ทุกคนก็จะเห็นว่าเบลกินเยอะมากใช่ไหมแต่ก่อนเนี่ยเบลเป็นคนที่แบบว่าถ้าสมมติว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกินเยอะพุงออกเปิดรูปให้พี่น้ำหนึ่งดูไม่
เฮ้ยกลมๆ
ใช่เพราะมันจะดูกลมๆนี่ มันดูแบบเห็นสัดส่วนชัดขึ้นนะคะทุกคนนี่นะคะเป็นโปรไบโอติกเวจจี้พันนะคะกับพรีไบโอติกเบาๆโกโก้ค่ะก็ตัวนี้นะคะเบลอาจจะกินช่วง6 โมงเย็นช่วงที่แบบว่ากินมื้อหนักหรือว่ากินเยอะนะคะตัวนี้ก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายนะคะกินแล้วก็จะช่วยให้แบบพุงของเรายุบนะคะแล้วก็ถ่ายออกหมดเลยนะคะสารสกัดจากธรรมชาติ 100% นะคะไม่ใช่ยาลดน้ำหนักแล้วก็ไม่ใช่ยาถ่ายด้วยนะคะเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นจุลินทรีย์นะคะที่ไประเบิดในลำไส้เรา มันแบบว่าเป็นธรรมชาติมากๆแล้วก็ตัวนี้นะเนื่องจากที่มันธรรมชาติใช่ไหมมันก็จะไม่มีสารตกค้างในร่างกายเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเบาๆโกโก้นะคะมันจะ เป็นโกโก้ชงนะคะทุกคนตัวเนี้ยกินก่อนอาหาร 15-30 นาทีนะคะจะช่วยบล็อกไขมันนะคะแล้วก็รีดไขมันที่เราสะสมเป็นปีๆเนี่ยมาใช้เป็นพลังงานแทนทุกคนนอกจากจะมีไฟเบอร์แล้วก็ยังมีคอลลาเจนด้วยที่ช่วยเรื่องขับถ่ายแล้วก็เรื่องผิวนะคะช่วยทำให้เราอิ่มท้องด้วยแบบว่าทำให้เราแบบกินน้อยลงนะคะนี่ตอนนี้ก็ชงกินเพื่อที่จะไม่กินเยอะสามารถแบบว่าช่วยอยู่ท้องได้นะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่ IG gloryofficial.th นะคะใครที่อยากดูแลหุ่นสวยนะคะก็สามารถไปสั่งได้กับตัวแทนเขาเลยนะคะนี่เมื่อวานเบลก็กินมา2 เม็ดนะคะวันนี้เราก็โชว์พุงซะหน่อยพุงแบบว่าที่เรากินมานะคะทุกคน
อย่างผอม
นี่
เซ็กซี่
เซ็กซี่พี่น้ำหนึ่งเซ็กซี่บ้างแล้วแหละไม่ได้
มาบับพี่น้ำหนึ่งหรอมาบับเขาถึงบ้านเลยนะเราอ่ะไม่ได้ละ
<laughs> พี่น้ำหนึ่งต้องเซ็กซี่บ้างแล้วแหละต่อมา
อะไรวะอะไรอ่ะเขาถามอะไร
อ่านให้ฟังด้วยเด้ อยากรู้
อะไรวะ
เคยเอานิ้วจิ้มก้นแล้วมาดมไหม
ตอบความจริงไปเดี๋ยวนี้
ไม่ห้ามโกหกนะ
กูว่ามึงไปหอมเขาเหอะ กูไปหอมเขาเหอะ
<laughs> ไม่เขาถามเนี้ยถ้าไม่ตอบอ่ะก็คือรู้เลยนะว่าใช่
เออใช่
เคยตอนเด็ก
ไอ้ตรงมาไม่เคยเลยเหรอ
ๆไม่เคย
แน่ใจแล้วเบล
เนี่ย พี่น้ำหนึ่งเคยโตมาไม่เคยตอนเด็กๆอ่ะเคยตอนเด็กๆเล่นพิเรนเยอะ
อ๋อกลิ่นเป็นไง
โอ้ย
น้ำหนักคำถาม
หนักเท่าไหร่
อ๋อ
น้ำหนักขนาด
น้ำหนัก ช่วงนี้อ้วนอะทุกคนน้ำหนัก55ค่ะ
เฮ้ย
เลขสวยนะ
ประมาณนั้นอย่างอ้วนซึ่งต่างจากเบลมาก
42
บอกทำไมไม่ใช่คำถาม
มันยาวจังเลยอะ
ทำไมของเบลหน้าตาแย่
มันยาวอ่ะ
หน้าตาดีกับลีลาเด็ดเลือกอะไร
เออ
โอ้
เดี๋ยวทำไมพี่น้ำหนึ่งไม่ได้เนี่ยเลือก
มีในใจแหละเบลอ่ะจริงๆ
หน้าตาดี
อยู่ ไม่เชื่อหรอก
ไม่จริงอ่ะ
ไม่จริงอ่ะไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่น่าใช่อ่ะ ลีลาแน่ๆอย่างเงี้ย
เออดูกระตุกกระตา
ไม่ลีลามันช้าไงหมายถึงว่าไม่ชอบแบบคนมาช้าไงมันลีลาชอบหน้าตาดี
อ๋อลีลาอ๋ออย่างงี้นี่เอง
อ๋อ
อยู่เป็นปะ
อยู่เป็นมาก
มีความใหม่ให้ด้วยนะเนี่ย
เออ ตังเหลือในบชน้อยสุดเท่าไหร่
บัญชี บัญชี
ช่วยแปลให้พี่น้ำหนึ่งตรงตัวมาก
โอเคโอเค โอเคตังเหลือในบัญชีน้อยสุดเหรอทุกคน200ตอนสมัยเด็กๆค่ะทุกคนตอนนั้นแบบว่าชอบซื้อเสื้อผ้าแล้วก็แบบว่าไม่ได้ดูเงินว่าแบบเฮ้ยเรามีเงินใช้พอไหมนะคะทุกคนสุดท้ายเหลืออยู่200
จริง
บาท
ตรงร้อยก็ยังเยอะนะ
ก็จริง
ก็ยังเยอะอยู่นะ ตาบีเบล <coughs> ชอบดูญี่ปุ่นหรือฝรั่งคืออะไรวะ
หนังโป๊
ดูอะไร
ทำไมเบล คำถามอะไรแบบนี้วะทำไมวะทำไมพี่น้ำหนึ่งอะน้ำหนักเท่าไหร่ตังเหลือในบัญชีน้อยสุดเท่าไหร่
เออนั่นดิ เออทำไมไม่ดู
ทำไม รู้ญี่ปุ่นหรือฝรั่ง
รู้เลย
หนังใช่ไหมพี่ทัศน์มันคือญี่ปุ่นหรือฝรั่งคือหนังโป๊ใช่ไหม
ภาพยนตร์ไง ภาพยนตร์ ภาพยนตร์มันอยู่ที่คนตีความชอบดูภาพยนตร์ฝรั่งนะคะหมายถึงภาพยนตร์
หนังโป๊ หนัง
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์
ที่ขึ้นต้นด้วย A ใช่ไหม
แล้วลงท้ายด้วย
V
ดี
เล่าวีรกรรมที่คิดว่าแย่ที่สุด
โกหกพี่ทัศน์
เอาละเอา
เออโกหก
เฮ้ย
<laughs> วีรกรรมที่แย่ที่สุดนะคะทุกคนก็คือ วันนั้นกำลังจะกลับมหาลัยค่ะทุกคนแล้วทีนี้กินยาระบายมาแล้วทัชชี่นะคะรถตกหลุมยางแตก
อ๋อ แล้วทำไงพี่หนึ่งก็อึบนรถ
ใช่ ไล่มันรถเลยทุกคนโคตรแย่
รถป้ายแดงนะเพิ่งออกมาอาทิตย์เดียวนะ
แล้วพี่ทัศน์เป็นไง
กินลืม
ขายไปเลยอ่ะ
ขายทิ้งเลย
ขายทิ้งเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช
ใช่ก่ลิ่นขี้ติดรถเลยอ่ะ จริงเอาไม่ออก
เวอร์เวอร์
ไป ร้าน car care ก็ไม่ออกแบบโอ้โหก่อนหน้าเนี่ยขี้เลยอ่ะ
ท้ายสุดนี่คือพี่น้ำหนึ่งเลิกคบมึงแล้วคือความลับนี้ไม่เคยบอกใคร
ตดในสาธารณะล่าสุด
อีกแล้ว แมวไม่แมว
ไม่ คลิปนี้เป็นอะไรกับขี้ ตดสาธารณะล่าสุดเมื่อไหร่เหรอ
เออแบบแอบตดที่สาธารณะ
มันไม่แอบดิพี่มันอะ
หรอตดดังเลยเหรอ
ล้อตดเลยเหรอ
ไม่
จริงปะเนี่ย
เป็นคนเปิดเผยนะคะทุกคน
โอ้โห เบล
ไม่แต่ว่ามันอยู่ในบ้านไงมันไม่สาธารณะแต่ว่าแค่นั่งอยู่ไงแค่บอกมึงกูตด
แต่
อ๋อ
นะ
มันดังแพทเรารู้แล้วว่าตดแต่เราก็ไม่อยากเพื่อเสียใจว่ากูตด
แล้วเคยไหมที่สาธารณะแบบก่อนนั้นเนี่ย
อืม
ตดในสระ
ตอนนี้ลาว
มันก็ร้อยใช่ไหมดิ
ขี้เดี๋ยวได้ขี้แล้ว
ไม่ มาเรามาคำถามกันไปกันดีกว่าสเปคผู้
อีกแล้ว
เดี๋ยวนะทำไมเบลอยากรู้สเปคพี่น้ำหนึ่งเหมือนกันนะแต่แบบทุกคนรู้สเปคเบลหมดแล้วเนี่ย
ก็นี่ไงถามเสร็จแล้วก็ถามพี่น้ำหนึ่งพี่ทัศน์ไม่อยู่พี่ทัศน์ไม่อยู่สองกัน
อ๋อ
เฮ้ย
พี่ทัศน์ไม่อยู่พี่ทัศน์อีกพี่ทัศน์อีก
สเปคผู้อะไรหรอ
เบล <laughs> คำถามใครเดียว
อยากรู้อ่ะอยากรู้อ่ะ
ให้มึงตอบก่อนสิแล้วก็ไปพี่น้ำ
เออมา
สเปคผู้เหรอชอบคนที่แบบว่ามีทัศนคติโตแล้วก็ดูแลเราได้แล้วก็ดูแบบว่าวางแผนอนาคตด้วยกันได้เพราะว่าเป็นคนชอบคิดเรื่องอนาคตเพราะเวลาคบใครก็แบบอยากจริงจังแบบคบไปถึงแบบใช้ชีวิตคู่ด้วยกันจริงๆไม่ได้แบบว่าคบเล่นๆแบบ
หนึ่ง
puppy love อะไรเงี้ยแล้วก็แบบอยู่กับเราแล้วทำให้เรา happy มีความสุขสบายใจแค่นั้นก็พอแล้วไม่ได้แบบต้องการอะไรเยอะเพราะสุดท้ายแบบสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความสุข
อื
คนอยากแต่งงานน่ะเนาะพี่น้ำหนึ่งแฟนก็ไม่มีน่า
มเขาตอบดี
<laughs> เมื่อไหรจะแต่งอะแต่งให้เป็นกำลังใจเบลหน่อยเดี๋ยวเบลจะไปรับดอกไม้แล้วเบลจะได้แต่งคน
สงสาร
อ๋อ
ถัดไป
อย่างนี้นี่เองทุกคนแต่ตอบดีมากเลยอ่ะทุกคนเมื่อกี้
ใช่ เออใช่ซึ้งเนาะ
ซึ้งมาก
อ่ะพี่น้ำหนึ่งสเปคอะไร <laughs> อยากรู้อยากรู้อยากรู้
อ๋อ สเปคเหรอ
ทัชชี่
อ๋อไม่ต้องตอบอะไรมากเลยนะชี่อย่างเงี้ยเหรอ
นี่เอาใช่เหรอ
ไม่เขามีต้องมีสเปคในใจทุกคนมีอยากรู้
เอ้ย
สเปคเหรอ ทำไมไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยนะ
โหอยู่กับพี่ทัชชี่นานจะไปหา
ก็ไม่ได้เกินไปหน่อยจะไปขายไปแล้วทุกคน ก็ประมาณของน้องเบลนะคะทุกคนก็ประมาณนั้นเลย
เออเรียนแบบ
ก็คือบอกว่าพี่ทัชชี่ก็ประมาณนั้นเลยอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ใช่แล้วแบบ
เอาแปลว่า
อ้าวอ้าวอ้าวเรียบร้อยบ้านแตกนะ
มีแผลไหมอยู่ตรง
มี
แผล
ไหนบ้าง
อ๋อแผลเป็นบ้าแผลเป็น
เป็นแผลเป็น
อ๋อแผลเป็นเขามีแผลเป็นที่แก้มนะคะทุกคนฝั่งไหนไม่รู้เป็นรอยเหมือนหัวใจนิดนึงเพราะว่าแม่ทอดปลาอยู่แล้วทีนี้วิ่ง
น้ำมันกระเด็น
วิ่งแล้วน้ำมันกระเด็นก็เลยเป็นแผลเป็นมาจนตอนนี้เลยทุกคน
จริงเหรอทำไมเบลไม่เคยเห็นอะหรือว่ามันจางมาก
ใช่ มันน่าจะจางมากแล้วตอนเนี้ยตอนนั้นมันเป็นเหมือนปานเลย
อืม
เราเป็นรูปหัวใจที่ได้มาจากการทอดปลา
ใช่
รูปหัวใจที่ได้จากการทอดปลาด้วยนะ
น่ารัก
คำถามเด็ดๆจะอยู่ที่เบล
คิดว่าเขาจะอยู่อีกกี่ปีเขาไหนอะ
อุ้ย
โอ้ยเขาคือใคร
เขาไหนอะ
ลุงแถวบ้านลุงแถวบ้าน
อ๋อเคยให้เขาจะอยู่กี่ปีเหรอ
ผมคิดว่าลุง
โดนรวบแน่
ไม่รู้อะแต่ไม่อยากให้เขาอยู่อีกปีเลยอะ
หนีเที่ยวกลางคืนครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
เมื่อคืน
โอ้โห
หนีเที่ยวกลางคืนครั้งล่าสุดเหรอ
พี่น้ำหนึ่งเคยมีโมเมนต์นั้นไหมอะ
นั่นน่ะดิยังไม่มีเลยอ่ะยังไม่มีคน
นี่ไงทำคลิปเลยหนีเที่ยวกลางคืน
เออ
อ๋อ
โห
เอาอีกแล้วเหรอ
อะไร
ขี้อีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอไหนไหนดูดิ
เกี่ยว
ขี้กับฉี่พร้อมกันไหมแบบ
ทำได้เปล่าทำได้เปล่ากับนั่ง
เคยตอนท้องเสียไงเวลาฉี่แล้วขี้มันออกเอง
เออใช่ปะ
อ๋อออกพร้อมกันเลยเหรอ
ใช่ไม่เคยเหรอ จริงวะเนี่ยเวลาท้องเสียมันออกพร้อมกันนะสมมติเวลาเราฉี่แล้วขี้มันออกมาเองอะแต่ถ้าอยากขับถ่ายดีนะคะก็โปรไบโอติกเบจิพัทนะคะ
ก็มีบ้าง เคยแคะขี้มูกมากินไหม
ยอมรับมานะ
เคยตอนเด็กๆทุกคนแบบตอนเด็กๆอยากรู้ว่า
ตอนเด็กมันก็ยัง
ขี้มูกมันรสชาติเป็นยังไงอ่ะเขาเชื่อว่าหลายคนต้องเคยแน่ๆเลย
เออ
แล้วมัน
ใช่
ใช่ไหม
รสชาติเป็นยังไงสรุป
เออไง
ใช่เบลก็เคย
มันเป็นไงเบล
เค็ม
เออใช่เค็มๆ
ฉี่แล้วล้างมือไหมล้างเป็นคนเข้าห้องน้ำเสร็จต้องล้างมือถ้าไม่ล้างมันรู้สึกสกปรกมาก
หรอแล้วเวลารีบๆก็ล้างหรอ
ใช่ล้างตลอดเลยไม่เคยไม่ล้างอะ
ห้องน้ำที่บ้านก็ล้างปะ
เขาวงเล็บมือ
ล้างตลอดเลย
ล้างไหมเขา
อืม
เขาถามเออเขาถามว่าล้างไหมก่อน
วงเล็บล้างไหม แล้ววงเล็บมือมันคือการเล่นค
เออล้างไหมปกติฉี่เราล้างไหม
อ๋อล้างมือ <laughs> นึกว่าล้างตลอดชอบล้างเพราะรู้สึกสะอาดใช่
ำล้างจาน
ล้างจาน
ล้างฉี่
อ๋อ
โอ้โหจบแล้วเช่าขนาดนี้
ทะเลาะกับแม่บ่อยไหม
โอ้โห
โอ้โห
คำถามมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งโตมาไม่ค่อยทะเลาะแล้วอ่ะทุกคนส่วนใหญ่ตอนเด็กๆเนี่ยทะเลาะบ่อยค่ะความเห็นไม่ตรงกันอะไรอย่างงี้
พอไม่อยู่ด้วยกันมันไม่ค่อยทะเลาะนะเฮ้ยจะหมดแล้วพี่น้ำหนึ่งไม่ได้อัน
เหลือ2คำถามสุดท้ายแล้วทุกคน
เรือต้องได้อันดีๆสักหน่อยโอ้โห
อะไรอ่ะ
เออแบบว่า
ทำไมมันได้แต่อันอย่างนี้อ่ะ
อืม
อะไรวะ อะไรคืออะไรอะ
เบลตอบเดี๋ยวนี้เลย
อะไรอ่ะ จุดเสียวอยู่ตรงไหน
เออ
หอมแก้มดีกว่า
อ๋อ
พิงรู้พิงรู้พิงรู้
เฮ้ยเบล
พิงรู้พิงรู้พิงรู้
ยังไงยังไง
โอ้ยทำไมพี่น้ำหนึ่งไม่ได้
อยากรู้อ่ะอยากรู้
อ่ะ
อ่ะอยากรู้อ่ะ
ทำไมพี่น้ำหนึ่งไม่ได้
อ้า
เออ
อยากรู้อ่ะ
ว
อยากรู้ทุกคนอยากรู้ปะ
ยา
อยากรู้
โอเคโอเคหูหูหู
หัว
มัน
ใช่ใช่
ไม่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 
ทำไมอ่ะมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ย
มันรู้สึกจักกะจี้ไง
ใช่เปล่ามันมีมากกว่านั้นเปล่า
ใช่
ไม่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 
หู
ไม
กูก็เคยบอกมึงว่าหู
่ มึงบอกกูว่าหลังไม่พูดแล้ว
อ๋องั้นหลังก็ได้
เห็นว่ามันบอกว่าหลัง
ตรงนี้เหรอ
ใช่หลังหลัง
เฮ้ยหู
สุดท้ายเอามา
คำถามสุดท้ายแบบแอบน่ารักอ่ะ
โอ้ยพี่น้ำหนึ่งได้แต่เบาๆอ่ะทำไมเบลได้
อันนี้มันอาจจะโหดก็ได้
อุบัติเหตุร้ายแรงที่สุดโอ้โห
โอ้โห คำถามแบบ
โอ้โห
ของคุณจริง
โอ้โห
อุบัติเหตุที่ร้ายแรงที่สุดในชีวิตเหรออ๋อตอนนั้นไปเที่ยวทุกคนและทีนี้นะคะทัดเป็นคนเดียวที่ขับรถเป็นและทีนี้ทัดมันก็ขับรถทุกคนแล้วมันก็ขับรถไปชนเกือบชนรถไฟอะรถไฟกำลังพุ่งมาตรงเนี้ยทัดขับมาเงี้ยเหมือนจะชนแล้วอะทุกคนแล้วมันก็ต้องรีบถอยหลังแล้วก็ชนเสาไฟฟ้า นั่นแหละนั่นเป็นอุบัติเหตุที่เจอ
นั่นอุบัติเหตุของฉันนะ ไม่ใช่อุบัติเหตุของแกเลยนะ
นั่นน่ะดิ
เอาของแกดิ
มันไม่มีมันยังไม่มีอะทำยังไงอะ
ก็มีไงน้ำมันไง
แลกคำถามไงของเบลมี
ไม่ได้ไม่ได้
ค่ะทุกคนก็เป็นไงบ้างคะกับการล้วงความลับของเบลกับพี่น้ำหนึ่งนะคะมันแบบว่ายอดมากนะคะ
ลงลึกซึ้ง
ลึกซึ้งลึกเกินอ่ะรู้แบบวิธีการเข้าห้องน้ำอ่ะ
ลึกไปถึงก้นเลยนั้น
จริง
นั่นดิ
มีแต่เรื่องก้นด้วยนะรู้สึกอ่ะ นั่นแหละค่ะทุกคนก็ใครอยากหุ่นสวยก็ลองไปสั่งซื้อหรือว่าไปดูได้ที่ IG gloryofficial.th นะคะวันนี้ไปแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ